คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งกับตัว Ultimate ตัวท็อปอีก 1 ตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 Ultimate นะคะ กับ Isuzu MU-X นะคะ ปี 2022 ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยไมล์60,000 โลค่ะ พี่ๆค่ะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ตัว Ultimate 3.0 ปี 2022 ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ออปชั่นเยอะในเรื่องของความปลอดภัยคุ้มค่ามากๆ และรถคันนี้ตัวรถค่ะตามสโลแกนเลยเป็นรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นไม่มีกับสีกอไม้ค่ะ หากเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืน และคันนี้ค่ะเป็นรถขับมือเดียวนะคะ การันตีสภาพเดิม หากเจอหลักฐานนำหลักฐานมาค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะพี่ๆขาตัวนี้เป็นรถปรับสภาพแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,479,000 ประหยัดไปถึง 400,000 เลยเหลือเพียงแค่ 1,050,000 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 18,000 เท่านั้นรับรายได้ 37,000 ค่ะ คนเดียวจบอ่ะนะตัวนี้ไมล์60,000 ขับมือเดียวค่ะนะสภาพรถสวยเรารถของเราคัดเกรด A มานะคะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันใครสนใจคันนี้ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะยกหูโทรหาสอบถามได้หรือว่าเข้ามาทดลองขับรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะ และตอนนี้น้ำหนึ่งก็รีวิวอยู่ที่โกดัง อยู่ที่สาขาหนึ่ง <laughs> บางทีก็ไปอยู่ที่โกดัง 3 เนาะนะคะ บางทีก็โรงช่างถ้าเป็นรถเข้าใหม่พี่ๆค่ะพี่ๆที่ติดตามน้ำหนึ่งเนาะก็จะเห็นบางทีน้ำหนึ่งก็รีวิวรถเข้าใหม่บางทีก็รีวิวรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเรารีวิวแบบจริงใจค่ะ ให้ลูกค้าได้เห็นรถแต่ละรูปแบบค่ะรถแรกเข้าบ้างรถปรับสภาพเรียบร้อยแล้วบ้างนะคะเอาละค่ะมาเริ่มด้านหน้ากันก่อนอันนี้เป็นโฉมปี 2022 เลยนะคะ ตัวใหม่ตัว All New ค่ะ มาดูไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED ไฟ Daytime Running Light แบบ LED และไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะกระจังหน้าหล่อดูเท่ดูแบบว่าดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูสวยดูแบบ ดูเหมือนเป็นรถที่แบบว่าเพิ่มความหรูขึ้นมานะกระจังหน้าตัวนี้นะคะแล้วก็ได้สีดำค่ะนะคะก็ใครที่ชอบรถสีดำสีดำเนี่ยถ้ามองใกล้ๆนะบางทีอาจจะดูแลรักษาความสะอาดยากนิดนึงแต่ถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆนะคะขัดสีจะดูใหม่อยู่เสมอนะคะนี่ก็คือเป็นรถสีดำนะ ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมนะคะเราเก็บงานปรับสภาพแล้วไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มในส่วนของด้านข้างค่ะนะแม็กค่ะนี่นะคะได้เป็นล้อแม็กสวยขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะสี two-tone แม็ก6รูค่ะนะคะได้ดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ดิสเบรกด้านหลังก็คือดิสเบรก4ล้อนั่นแหละนะคะพร้อมตัว ครีบระบายความร้อนนะคะในส่วนของซุ้มล้อค่ะพี่ๆขานี่อันนี้เราเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้วแหละนะคะเดี๋ยวก่อนปล่อยเราก็มีการเก็บงานล้างทำความสะอาดให้อีกทีนึงด้วยนะคะในส่วนของตรงรอยครูดต่างๆนี่เดี๋ยวเราเก็บมาให้เราเก็บงานให้ นะในส่วนของยางยางปีเดียวกับตัวรถเลยปี 2022 นะคะซีรีส์ยางค่ะคันนี้จะอยู่ที่ 265/50 โอ้อันนี้คือแม็กขอบ 20 นิ้วเลยนะคะ มาดูด้านข้างกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ ที่เปิดด้านนอกสีเดียวกับตัวรถนะคะได้กุญแจแบบ Smart Keyless ด้วยนะคะSmart Entry นะคะก็เป็นกุญแจอัจฉริยะในส่วนของโครงสร้างตัวรถค่ะนะพวกตัวน็อตต่างๆตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยโครงสร้างสวยมากคันนี้ไมล์ 60,000 เราการันตีตัวรถอยู่แล้วไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแผงประตูค่ะได้เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำตรงนี้จะออกเป็นสีทองนะคะน้ำตาลทองที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ตัดกับสีดำตรงนี้นะคะแผงประตูสีดำค่ะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเข้ากับแผงประตูด้านข้างที่เป็นสีเดียวกันแล้วก็เบาะทรงสปอร์ตค่ะนะเป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะคะก็คือไม่ได้เก็บความร้อนนะคะเป็นเบาะที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะนี่ภายในนะคะ การันตีสภาพเดิมพี่ๆค่ะ สนใจนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ สอบถามกันเข้ามาได้ที่ 0961984963 ค่ะนี่น้ำหนึ่งให้ดูแผงประตูด้านข้างด้านหลังกันบ้างนี่ ก็เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหนังที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะลำโพงนะคะมีถึง8ตำแหน่งด้วยกัน นี่ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลภายในเปิดมาดูหรูหราเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ได้บันไดข้างค่ะ บันไดข้างนะคะสีดำนะคะตัดขอบด้วยสีเงิน ด้านหลังนะคะก็ได้เป็นดิสเบรกได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลย สนใจยังไงนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูด้านบนค่ะนะคะ ก็จะได้ rack นะคะ แบบ built-in มาเรียบร้อยแล้ว สนใจยังไงนะคะ อยากเข้ามาดูตัวรถก็สามารถ โทรสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาดูได้ ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านหลังสปอยเลอร์ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังระบบไล่ฝ้านะคะ ไฟท้ายก็ได้แบบ LED ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ได้แบบ LED นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะนะคะ เซ็นเซอร์ก็ได้ทั้งหน้าหลัง มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยอะก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ ให้ดูช่วงล่างนะคะ นี่ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ได้เป็นท้ายไฟฟ้าด้วย ได้ท้ายไฟฟ้าอ่ะ อันนี้ก็ พับ เบาะเรียบร้อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดึงขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ แถวที่3นะคะ ก็สามารถปรับเอนได้นะคะ ปรับเอนได้ ปรับเอนได้ค่ะ นี่ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ที่ 0961984963 ค่ะ เอาไปนู่นซะแล้ว มา นี่ค่ะ ให้ดูข้างหนึ่งละกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพับเรียบนะคะ แล้วก็นี่ให้ดูว่าถ้าพับลงไปนะคะ ก็วางสัมภาระได้กว้างนะคะ ข้อดีของ MU-X เนี่ยก็คือด้านข้างจะมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เรียบลงไป แล้วตรงนี้ก็สามารถเปิดนะคะ แล้วก็เก็บ ของต่างๆได้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงค่ะ ก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นยางอะไหล่เนาะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านข้าง ก่อนปล่อยเราก็จะเช็คแล้วก็ใส่ให้ครบเลยนะคะ ใส่ให้ครบ เนี่ยค่ะ ถ้าพับไปก็จะเรียบ แอร์นะคะ ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ จะบอกว่าโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ถ้าเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนนะ เรายินดีซื้อคืน สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ นี่ ด้านท้ายนะคะ เป็นท้ายไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวดึงตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูว่า ถ้า เป็น ที่นั่งนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือ แถวที่2อ่ะเขาก็ นั่งสบายอยู่แล้ว แต่แถวที่3อ่ะ น้ำหนึ่งคิดว่าถ้าเป็นแบบคนตัวเล็กหรือว่าเด็กอ่ะจะนั่งสบาย แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่อ่ะแถวที่3ส่วนใหญ่เนาะ7ที่นั่ง แถวที่3เนี่ยจะนั่งลำบากหน่อยนะคะ นั่งลำบากหน่อยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะได้ท้ายไฟฟ้าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรระบบป้องกันการหนีบด้วยนะคะ ระบบป้องกันการหนีบนะคะ ถ้าเราแตะไปทีนึงเนี่ยเห็นไหมพอแตะไปทีนึงเขาก็จะหยุด แล้วก็ถ้าเรากดอันนี้คือเป็นระบบป้องกันการหนีบ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้ safety สุดๆ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย อันนี้คือครบ อันนี้คือครบเลย มาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะ เหมือนกัน มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารทั้งสองเบาะเลย แล้วก็ตรงนี้ นะคะ ก็จะมีUSB นะคะ นี่ก็จะมีที่ชาร์จนะคะ นี่ก็จะเป็น USB โอเค มีไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็มีแอร์ เนี่ยค่ะ ถุงลมนิรภัย 6 ใบค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็เข้ามาดูตัวรถได้เลย เมื่อกี้ที่กดกุญแจนะคะ เพราะว่าอันนี้น้ำหนึ่งปิดไม่สนิทนั่นเอง ก็ว่าทำไมเขาร้องนะคะ ก็ถ้าเรากด ล็อกหรืออะไรแล้วถ้ามีสัญญาณเตือนแสดงว่าจะต้องมีบานไหนที่เราปิดไม่สนิทเนาะ พวงมาลัยค่ะ มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวาเลย ระบบนะคะก็เป็นเบรกมือนะคะ auto brake hold นะคะ หน้าจอ touch screen 9 นิ้วใหญ่มากๆ กว้างมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะก็มีฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวาก็รองรับนะคะAndroid นะคะ Apple CarPlay ค่ะนะคะ แล้วก็ มีระบบนะคะ Cruise Control นะคะ ในส่วนของในเรื่องของล็อกความเร็ว แล้วก็ถ้าเราขับออกนอกเส้นทางเนาะนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีระบบเตือนนะคะ กระจกมองข้างค่ะ มี Blind Spot Monitor นะคะ เวลารถวิ่งสวนมาเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีตัวเตือนที่เป็นสีส้มด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะ มี นี่นะคะ ระบบนะคะ ตรวจจับวัตถุนะคะ ด้วยกล้องคู่ มีระบบตรวจจับนะคะ วัตถุหน้ารถด้วยนะคะ ก็เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ เป็นตัว ADAS 3D นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยเข้ามา ตรงนี้ของ Isuzu เขามีลูกเล่นตรงนี้ให้นะคะ นี่ก็มี นี่นะคะ มีที่วางแขนที่เท้าแขนนะคะ ก็มีช่องเก็บใส่ของต่างๆ เดี๋ยวเหยียบเบรกกดปุ่ม start นิดนึงนะคะ พวงมาลัยค่ะนะคะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วย ลูกเล่นของเขาเยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวจับวัตถุเซ็นเซอร์รอบคัน Blind Spot Monitor นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมีในส่วนของ นี่มี Parking Sensor นะคะ ก็เป็นปุ่มที่แบบเตือนเซ็นเซอร์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่มพวก Start Stop นะคะ System นะคะ นี่ มาดูคอนโซลด้านหน้านะคะก็เป็นตัวเนี่ยค่ะ เพิ่มความหรูหราเข้ามา กล้องมองหลัง ไม่ใช่กล้องมองหลัง กระจกมองหลัง เป็นออโต้นะคะ กระจกมองหลังเป็นออโต้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้า แล้วก็เบาะก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า กล้องแบบ ดูสีหน้าจอกล้องมองหลังขณะถอยจอดแบบ กว้างใหญ่อลังการมองเห็นได้ชัดเลยนะมองเห็นได้ชัดเลย สนใจยังไงนะคะ ก็ทักมาแล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ เวลาเราถึงในเรื่องของเช็คระยะแล้วนะคะ เขาจะมีเตือนบอกด้วยเลขไมล์นะคะเนี่ยค่ะอยู่ที่ 68,996 โลนะคะอ่ะก็ระยะทางเหมาะสมค่ะเป็นรถใช้งานนะคะ ขับมือเดียวเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจยังไงนะคะทักเข้ามาดูตัวรถได้นะคะคันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นน่าใช้ในเรื่องของความปลอดภัยความนุ่มนวลนะคะ Isuzu D-Max เนี่ยก็คือคุ้มสุดๆเลย 1,050,000 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 18,000 นะคะ รับรายได้อยู่ที่ประมาณ 37,000 ก็ได้แล้วนะคะ เป็นเจ้าของได้แล้วมา ดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสภาพเดิมสวยเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI Blue Power ค่ะ ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเราดูแลให้ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านว้าวมาก สนใจทักเข้ามาดูตัวรถได้เลย มาทดลองขับได้เลยค่ะ ใครที่กำลังลังเลตัดสินใจอยู่ เอ๊ะจะออกรุ่นค่ายไหนดีนะคะ Isuzu MU-X ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าสนใจเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะคะ 3.0 เครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะนะคะ ตัวนี้ขับ 2 นะคะ เป็นตัวขับ 2 ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าเดิมนะคะ นี่คานด้านหน้าก็คานเดิม พี่ๆขาน้ำหนึ่งมั่นใจในส่วนตัวรถที่น้ำหนึ่งรีวิวทุกคัน น้ำหนึ่งอยากให้ทุกๆท่านนะคะ ลองมาดูตัวรถกัน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้ค่ะ เรามี warranty ชอบพูดว่า warranty เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน warranty เรามีอยู่แล้ว เอารถออกไปนะคะ ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปรับเราไม่ดูแล เรามีบริการหลังการขายให้พี่ๆขามีอะไรนะคะ เราคุยกันได้พูดกันคุยกันได้ตรงๆเสมอค่ะนะคะรถมีเล่มไหมถ้าเป็นรถเข้าใหม่นะคะ บางทีเล่มยังมาไม่ถึงน้ำหนึ่งก็จะแจ้ง แต่เรามีเล่มทุกคัน แต่คันไหนที่อยู่มาสักพักแล้วนะคะ เล่มตามมาก็จะบอกว่ามีเล่มค่ะนะคะ รถทุกคันมีเล่มทุกคันนะคะ การันตีค่ะคันไหนที่คันนี้มีเล่มแล้ว แต่ถ้ารถที่เข้ามาใหม่รอการปรับสภาพพี่ๆขาบางคนเนาะเห็นน้ำหนึ่งรีวิวแต่เราปล่อยเราขายเล่มตามมาทีหลัง แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าเข้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าซื้อสดไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีเล่มทุกคัน พี่ๆขามั่นใจได้ค่ะนะคะที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้ว และที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเขาเองนะคะ เป็นที่ของเจ้าของเขาเองเลย แล้วก็เรากำลังเปิดอีกสาขาหนึ่งเรามี 2 สาขาค่ะ อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้จะอยู่ในซอย ถ้าพี่มาไม่ถูกยังไงโทรหาน้ำหนึ่งได้ อยากดูคันไหนนะคะ บอกน้ำหนึ่งได้เลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งเอารถมาตั้งแล้วก็รอให้พี่ทดลองขับได้เลยค่ะ สนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ